BYD Yangwang U7 ปี 2025 เป็นรถซีดานไฟฟ้าระดับพรีเมียมรุ่นใหม่จากค่าย BYD ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย และดีไซน์ที่สะท้อนความหรูหราและความแรงได้อย่างลงตัวตัวรถถูกออกแบบให้เน้นความสปอร์ต และความล้ำยุคเหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งภาพลักษณ์และสมรรถนะในเวลาเดียวกัน ภายนอกของ Yangwang U7 โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าปิดเรียบตามสไตล์รถไฟฟ้าล้ออัลลอยขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบ และไฟท้ายดีไซน์ทันสมัยที่ช่วยเสริมความหรูหราและความโดดเด่นยามค่ำคืนรูปลักษณ์โดยรวมให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูหราพร้อมความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านสมรรถนะ Yangwang U7 มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า 4 มอเตอร์แบบ AWD ให้กำลังรวมกว่า 1,000 แรงม้าทำอัตราเร่ง0ถึง100 กม.ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง 3 วินาที และติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ที่ให้ระยะทางวิ่งมากกว่า 700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ เต็มรองรับการชาร์จเร็ว และมีเทคโนโลยีควบคุมการขับเคลื่อนขั้นสูง ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมผสมผสานความหรูหรากับเทคโนโลยีอย่างลงตัวหน้าอินโฟเทนขนาดใหญ่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงระบบ แอร์ชิวเบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้าเต็มระบบ พร้อมฟังก์ชันนวด และหลังคาพาโนรามิกที่ช่วยเพิ่มความโปร่งสบาย ในด้านความปลอดภัยรถคันนี้ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ ระดับสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ACC ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และเทคโนโลยีป้องกันการชนรอบคัน พร้อมโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ BYD Yangwang U7 คืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานไฟฟ้าระดับหรูที่ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าประทับใจในทุกมิติ